วันนี้นะคะเราจะมารีวิวในเรื่องของการต่อผมแล้วก็การดูแลผม จะบอกว่าถ้าเรารู้ตั้งแต่แรกนะ เราจะไม่ต่อผมเลยแบบรู้สึกเฮ้ยมันมีความยุ่งยากของมันนะคะ คืออันนี้เราเห็นรีวิวจากเปเปอร์ที่ไปต่อเนาะเราก็เลยแบบเฮ้ยอยากต่อผมมาก ตอนนั้นต่อผมสั้นไงแล้วแบบ
เฮ้ยอยากผมยาวบ้างน่าจะสวยน่าจะแบบเฮ้ย perfect นู่นนี่นั่นก็เลยแบบ
ลองแล้วกันก็เลยลองทักไปนะคะ ก็คือรายละเอียดในเรื่องของการต่อผมเนี่ยมันมีทั้งหมดสาม สามสีให้เลือกนะคะ คือมีสีบรอนซ์เหมือนฟอกมาแล้วเนาะมีสีธรรมชาติแล้วก็น่าจะมีสีดำสามสีนี้ แล้วก็ความยาวนะคะ ก็จะมีทั้งหมด สี่สิบห้า ห้าสิบ ห้าสิบห้า เนาะเซนติเมตรนะคะเขาเรียกเป็นปมนะคะ เดี๋ยวเอารูปให้ดู อันนี้คือหนึ่งปมนะคะ บนหัวเรานะคะมีทั้งหมด สี่ร้อย ปมนะคะ หรือว่า สี่สิบ ช่อ สี่สิบ ช่อคือเขาเรียกเป็นแผงอะเออฉันก็งงเหมือนกันคือแผงละสิบปมมีทั้งหมดสี่สิบแผง โอ้ยปวดหัวมากเป็นมหากาพย์มากนะคะ ก็คือเราต่อผมที่ Master Dream เนาะราคานะคะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทนะคะ เราเอา ห้าสิบ เซนมานะคะ ก็เป็นสีที่อ่อนที่สุดของทางร้านนะคะ เพื่อที่จะมาต่อผมนะคะ เออ แล้วตอนนั้นนะเรามีความคิดว่า เฮ้ย ฉันอยากทำสี แต่อยากทำสีชมพู อยากเหมือนลิซ่า ก็เลยแบบ โอเค ฉันก็เอาผมต่อมาแล้วจากร้าน Master Dream นะคะ เสียเงินจ่ายไปละ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทปุ๊บ เราก็ไปที่ร้านนะคะ เป็นร้านคูแฮนะคะ ที่เราทำสีผมมาอยู่แถวทองหล่อเนาะ พอไปถึงร้านคูแฮนะคะ คือร้านคูแฮเขาไม่รับทำสีผมต่อ คือแบบชิบหายละเครียดแล้วตอนนั้น โอ๊ยไปถึงร้านแล้วอะแกแล้วร้านสวยมากร้านดีมากนะคะ ร้านคูแฮร้านลาพิราบิเนี่ยที่เราไปทำนะคะ เขาบอกว่าเป็นเครือเดียวกันเป็นเครือของร้านญี่ปุ่นนะคะ แล้วเขาอะไม่รับทำผมต่อหรือว่าแบบไม่ว่าจะเป็นผมที่เอามาทำแยกหรือว่าผมต่อมาแล้วเขาก็คือไม่รับทำนะคะ เราก็แบบไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเขาถึงไม่รับทำเนาะอันนี้มันเป็นทางร้านเขานะคะ เราพอเราไปถึงร้านแล้วเราก็แบบเครียดมากตอนนั้นก็คุยกับช่างว่าเออแล้วหนูจะทำยังไงได้บ้าง เราก็เลยตัดสินใจนะคะทำผมแค่ผมจริงของเราตอนแรกอะเราเป็นผมแบบที่มันเฟดแล้วจากสีเขียวก็จะกลายเป็นเทาแบบนี้เออประมาณนี้ และทีนี้เราก็เลยแบบโอเคงั้นหนูเอาเป็นแดงชมพูสีนี้นะคะ มันก็จะได้มาเป็นตามรูปนี้ทุกคนเนี่ยผมนี้มาคือครูแฮทำดีมากทำสีผมดีมากสวยนะคะแล้วก็บำรุงดีมาก พอทีนี้เราได้สีผมด้านบนแล้วนะคะ เหลือผมต่อค่ะ ฉันต้องไปตามหาร้านแกแล้วฉันแบบเครียดแล้วฉันก็เออโอเค ดีนะร้านมาสเตอร์ดีมเขาแนะนำอยู่แถวนั้น มีร้านร้านหนึ่งที่เขารับทำผมต่ออยู่แถวลาดพร้าวนะคะ นาคนิวาสเหมือนกัน เราก็ดีลแล้วก็โทรไปถามที่ร้านเขาคิดเงินนะคะ ในเรื่องของผมทำสีผมต่อเนี่ยอยู่ที่ เจ็ดพัน บาทคือแบบ มึงเอาจริงๆนะ มันก็เหมาะสมกับราคาแหละ มันเป็นราคาปกติ แต่ด้วยความที่เราอ่ะเป็นคนที่ไม่เคยทำสีผมราคาแรงขนาดนี้มาก่อน เออไม่เคยทำอ่ะพูดง่ายๆไม่เคยทำเราก็ตกใจแล้วช็อกอยู่แบบ เจ็ดพัน มันต้องเจ็ดพันนะโว้ยคือแบบ เสียใจมากตอนนั้นนะว่าจะไม่ทำแล้ว แต่ว่าฉันเอาผมต่อมาแล้วอะแกเข้าใจปะฉันจะขายต่อมันก็มาได้ แล้วแบบเอ๊ะแล้วใครจะซื้อฉันไหมจะขายคืนร้านก็เขาคงไม่รับซื้อมันเข้าใจปะแล้วแบบก็ตัดสินใจถามเปเปอร์ถามเอ่ออามิราแบบทำไงดีวะแบบตอนนั้นวุ่นวายมากเป็นคนที่ตัดสินใจด้วยตัวเองไม่ได้ต้องถามคนอื่นก็เลยแบบเพื่อนบอกเออทำไปเถอะทำให้มันจบส่งเข้าไปร้านทำสีผม <laughs> ก็อ่ะเอาให้มันเหมือนสีผมจริงของเราเลยนะคะเอาให้มันเหมือนกันเป๊ะที่สุดอะไรอย่างเงี้ยพอทีนี้เราส่งไปเสร็จปุ๊บมันก็ใช้ระยะเวลาในการทำหลายวันเหมือนกันนะคะ และทีนี้เราก็ไปรับผมต่อแล้วก็ไปต่อที่มาสเตอร์ดีมเนาะคือราคา หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทเนี่ยเขาต่อให้เสร็จสรรพเลยนะคะ พอต่อปุ๊บทุกคนมันมีความพีคกว่านั้นความแบบ
ปวดหัวกว่านั้นคือตอนนั้นไมเกรนขึ้นมากปวดหัวมากรู้สึกแบบอะไรวะเนี่ยคือแบบ
พอไปทำปุ๊บอะมันกลายเป็นแบบนี้ทุกคนคือสีผมข้างบนเรา fade เพราะว่าเราสระผมน่าจะประมาณรอบถึงสองรอบแล้วมัน fade ออกเพราะว่าเราอะเป็นคนที่ทำสีมาบ่อยอยู่แล้วใช่ไหมผมมันพุนนะคะพวกสีผมอะมันก็จะไม่ทนอยู่แล้วเนาะสีผมต่ออะไม่เท่ากับสีผมจริงเพราะว่าข้างบน fade มากแล้วแบบตลกมากเป็นแบบ two-tone เลยอะเออแบบบางคนอาจจะมองว่าเฮ้ยมันเป็นแฟชั่นแต่แบบเรารู้สึกว่ามันไม่เก๋อะแล้วทีนี้ฉันเครียดมากทีนี้ประกาศหาร้านทำสีผมคือลงใน ไอ จี แล้วก็มีน้องที่รู้จักนะคะเป็นร้านที่อยู่สยามนะคะเราก็เข้าไปทำเสียอีก สามพันห้าร้อย บาท แกคิดสภาพต่อผมครั้งนี้ฉันเสียเงินกี่บาทละ คือถ้ามีเงินจะไม่มานั่งบ่นเลยนะแต่เรารู้สึกว่าเออเรามาแชร์ประสบการณ์แล้วกันใครมีเงินก็แล้วแต่สะดวกจะทำก็ทำไปแต่ว่าเรารู้สึกว่าโอเคถ้าเราวางแผนมันให้ดีกว่านี้เราจะไม่เสียเงินยิบย่อยแบบนี้ฉันก็ต้องจำใจค่ะพอทำปุ๊บนะคะสีมันก็จะเป็นประมาณนี้ก็คือเราให้น้องเขาทำเป็น ombre ก็คือข้างบนจะเป็นม่วงเข้มแล้วก็ไล่ลงมาเนาะปลายเป็นประมาณนี้แล้วก็ถือว่าสีสวยใช้ได้เลยนะคะทีนี้ก็โอเคเสร็จสรรพนะคะมาฝากข้อคิดนะคะแล้วก็ข้อระวังในเรื่องของการต่อผมเนาะก็คือหนึ่งนะคะวางแผนดีๆว่าตัวเองอ่ะจะเอาสีอะไรกันแน่จะทำให้มันแบบเป็นสีทางโทนเข้มน้ำตาลหรือแบบดำก็วางแผนดีๆนะคะแล้วก็หาร้านที่เขารับทำสีผมต่อด้วยเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยร้านทั่วไปที่เขาทำสีผมอ่ะส่วนใหญ่เขาจะไม่รับทำผมต่อเพราะว่ามันน่าจะยุ่งยากหรืออะไรสักอย่าง something นะคะประมาณนี้ในเรื่องของผมต่อเนาะมาถึงนะคะในเรื่องของประสบการณ์ข้อต่อไปนะคะก็คือเมื่อต่อผมมาแล้วนะคะก็คือค่อนข้างที่จะดูแลยากนิดนึงนะคะแต่ว่าการต่อผมในไทยอ่ะมันมีหลากหลายรูปแบบเนาะซึ่งเราต่อมาเป็นแบบว่า หกดี นะคะจะเป็นปมเล็กๆนะคะประมาณนี้มันจะไม่ค่อยหนักเท่าไหร่นะคะแต่ว่าความทนอ่ะเราไม่เคยต่อผมอันอื่นเหมือนกันนะคะเราก็เลยไม่สามารถที่จะเปรียบเทียบได้ว่าอันไหนมันมีข้อดีกว่าอันไหนเนาะสำหรับใครที่มีประสบการณ์ในเรื่องของการต่อผมก็สามารถมาคอมเมนต์แลกเปลี่ยนประสบการณ์ได้นะคะจะได้แบบว่าให้คนอื่นเขาตัดสินใจในเรื่องของการต่อผมด้วยเนาะก็คือสำหรับเรานะคะถามว่าดูแลยากไหม นิดนึงนะคะ ค่อนข้างที่จะยากนิดนึง สองสามวันแรกเจ็บหัวมาก ปวดหัวมาก เพราะว่ามันดึงแล้วมันรั้งมากทุกคนคือต้องเตรียมใจเลยว่า ถ้าต่อผมครั้งแรกในชีวิตเนี่ยคือปวดหัวแน่นอน แล้วมันจะแบบตึงเจ็บแล้วก็จะนอนลำบากมากนะคะ สองสามวันแรก หลังจากนั้นมันจะชินเว้ยแล้วมันก็จะหายเจ็บนะคะอ่ะข้อเสียถัดมานะคะ มันจะหลุดร่วงอะหลุดร่วงแบบนี้เลย เราหลุดไปทั้งหมด สิบแปด ปมนะคะ ปมเล็กๆเนี่ยสิบแปด ปม แต่ว่าคือเขาต่อมาทั้งหมด สี่ร้อย ปมใช่ไหมก็ถือว่าไม่เยอะมากนะคะ เราถามไปทางแอดมินแล้ว แอดมินบอกว่ามันเป็นเรื่องปกติที่จะหลุดได้นะคะ แบบบางคนก็หลุดทุกวัน บางคนก็นานๆทีหลุดก็มีเหมือนกันนะคะ แต่สำหรับเราก็คือหลุดไปแค่ สิบแปด ปม ก็ถือว่าไม่เยอะมากเนาะ ตอนแรกเราตกใจเหมือนกันว่าเฮ้ยหลุดเยอะจังเลย แต่พอเราได้โทรไปคุยกับแอดมินทางร้านมันเป็นเรื่องปกตินะคะ ที่ต้องหลุดบ้างเนาะ แล้วก็ในเรื่องของอ่าเวลาเราหลุดทุกคนสังเกตเห็นรูปนี้ไหมคะ คือเวลาร่วงนะคะ ผมต่อเขาอะไม่ได้ร่วงออกมานะคะ แต่ว่ามันหลุดจากผมเรา เราเป็นคนหนึ่งที่รากผมไม่ค่อยแข็งแรงอยู่แล้วนะคะ มันแล้วแต่คนเราว่าในเรื่องของการร่วงอะมันแล้วแต่คน บางคนเขาอาจจะแบบขาดร่วงออกมาแต่เราอะหลุดจากรากผมคือแบบใจมากเอาจริงๆนะ อันนี้คือนับนับว่าเป็นข้อเสียว่าถ้าสมมติผมบางมากๆ แล้วไปต่อผมแล้วรากผมไม่แข็งแรงแบบเรา หรือว่าผมบางมากๆเนี่ยแล้วหลุดร่วงอ่ะเรารู้สึกว่ามันอาจจะกระทบกับผมจริงได้นะคะ ในเรื่องของการหลุดร่วงเนาะก็อันนี้นะเป็นข้อเสียอีกหนึ่งข้อละกันนะคะ ในเรื่องของผมร่วงง่ายนะคะ ก็ถือว่าเป็นการแนะนำเนาะดูแลในเรื่องของอาหารเสริมการกินนะคะ เสริมรากผมของเราแข็งแรงนะคะ มันจะได้ไม่หลุดร่วงง่ายเนาะแต่ว่ามันก็ไม่ต้องมีหลุดร่วงบ้างเป็นเรื่องของปกตินะคะ อืมประมาณนี้นะคะ ในเรื่องของการอ่าต่อผมเนาะแล้วก็ข้อถัดมานะคะ เราอยากจะให้ทุกคนนะคะ เวลาเราไปร้านต่อผมนะคะ วิธีการสังเกตว่าเป็นผมแท้หรือผมปลอมไหมนะคะ ฟอกสีแล้วต้องติดนะคะ คือของเราเนี่ยผมแท้นะคะ ก็คือสามารถฟอกสีแล้วติด คือบางร้านอ่ะมันอาจจะมีผสมไหมมาด้วยก็ต้องระวังนิดนึงนะคะ แต่ของเราผมจริงก็สบายใจไปจ้านะคะ ในเรื่องของการเลือกผมนะเราแนะนำเลยคือหนึ่งนะคะ เราได้ผมมาค่อนข้างที่จะแบบเรารู้สึกว่ามันไม่ได้เป็นผมที่สุขภาพดีสักเท่าไหร่นะคะ แต่อันเนี้ยคือเราไม่รู้เหมือนกันว่าตอนที่เราเอามาจากร้านอ่ะมันแย่ตั้งแต่ตรงนั้นหรือว่าพอเราเอาไปฟอกหรือเปล่าเออเพราะว่าเราต้องไปทำสีใช่ไหมก็จะมีการฟอกอีกหนึ่งรอบนะคะ เราไม่รู้ว่าผมที่เราได้มามันเสียตั้งแต่ต้นต้นทางหรือว่ามาเสียตรงกลางทางที่เราเอาไปแบบไปทำสีผมไปฟอกอย่างเงี้ยเออแล้วแบบทีนี้พอเราต่อมาสักพักหนึ่งใช่ไหมคะเราหวีผมเราแบบอ้าวชิบหายแล้วผมขาดเป็นเส้นเล็กๆเต็มเลยแล้วผมเปาะง่ายมาก ผมจริงของเราอ่ะไม่เสียนะผมผมจริงของเราไม่เปาะไม่ขาดนะคะ เพราะว่าเราดูแลค่อนข้างที่จะมาดีอยู่แล้วเนาะแต่อีผมเนี่ยผมต่อข้างล่างเนี่ยนะคะ ทั้งขาดทั้งเปาะเต็มห้องเลยอะอยู่ประมาณ week สอง week อะแล้วเราแบบอ่าทำไงดีนะจะไปร้านทรีทเมนต์จะไปลงไอน้ำมันก็แบบรู้สึกเสียดายตังค์อะแบบพันกว่าบาทสองพันสามพันยิ่งผมละยาวก็ยิ่งเยอะเนาะทีนี้ไปเปิดเจอ TikTok แล้วแบบเออ เห็นคนนึงเขาทำในเรื่องของการอบไอน้ำอยู่ที่บ้านเราก็แบบเออว่ะมันสามารถอบไอน้ำอยู่ที่บ้านได้เพราะว่าเราเรียนทฤษฎีในเรื่องของผมมานะคะอุณหภูมิที่สูงขึ้นหรือความร้อนเนี่ยมันช่วยในเรื่องของการผลักวิตามินหรือว่าสารอาหารที่อยู่ในทรีทเมนต์ที่เราใช้เนี่ยเข้าสู่เส้นผมได้อ่ะทุกคนอันนี้เป็น trick ในเรื่องของการดูแลแล้วเนาะทุกคนสามารถอบไอน้ำที่บ้านได้นะคะซื้อเป็นหมวกแบบนี้มานะคะเราไม่รู้เหมือนกันว่าอันนี้เราซื้อมาจาก Shopee เดี๋ยวเราแปะราคาให้มาตรฐานนะเราไม่รู้เหมือนกันว่ามันมันมีมาตรฐานมากน้อยแค่ไหนก็ต้องระวังนะคะเพราะว่าถ้าไม่มีมาตรฐานอะมันอาจจะระเบิดใส่หัวได้ไงก็เลือกยี่ห้อที่ดีก็ได้นะหรือว่าใครมียี่ห้อแนะนำก็บอกได้เลยอันนี้ซื้อมาร้อยกว่าบาทแล้วก็ค่อนข้างที่จะดีเลยนะคะเราอบไอน้ำทุกครั้งที่สระผมประมาณโอ้สี่ห้ารอบแล้วนะคะแล้วก็ตอนนี้ผมดีขึ้นเลยไม่ขาดไม่เปราะแล้วนะคะผมต่อเนี่ยก็คือแนะนำว่าถ้าใครมีปัญหาผมขาดเปราะง่ายอบไอน้ำทุกครั้งที่สระผมนะคะเราจะมาบอกทริคขั้นตอนในเรื่องของการดูแลเส้นผมเนาะอาจจะต้องใช้ระยะเวลานิดนึงนะคะทุกครั้งที่เราสระผมนะคะหรือว่าไดผมแล้วก็จัดรอนเนี่ยเราใช้ระยะเวลาประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนานไหมอันนี้รวมสระผมอบไอน้ำนะคะแล้วก็ครีมนวดแล้วก็เป่าผมแล้วก็ลอนผมถ้าใครมีเวลาน้อยก็ทำวันเว้นวันเอาก็ได้ครั้งเว้นสองครั้งอะไรอย่างนี้ก็ได้แล้วแต่จะสะดวกนะคะอันนี้เป็นทริคให้ไปปรับเอาเนาะมารีวิวนะคะผลิตภัณฑ์นะคะในเรื่องของการดูแลผมที่แบบดีแบบดีมากๆแกอันนี้คือควรซื้อแล้ว no spon จริงๆนะคะสำหรับคลิปนี้คือทุกคลิปก็คือ no spon อยู่แล้วเนาะสำหรับใครที่อยากจะแบบเฮ้ยสมทบทุนหรือว่าช่วยเหลือเด็กตาดำๆก็คือสามารถอุดหนุนนะคะผลิตภัณฑ์ที่ของที่เราขายมานะคะห้าปีได้เลยนะคะก็คืออะโมนิกนะคะที่เป็นสารตั้งต้นของกลูต้าทำให้ผิวกระจ่างใสนะคะภายในหนึ่งเดือนนะคะมีอะโมนิก zinc นะคะช่วยในเรื่องของการลดสิวโดยเฉพาะเลยเนาะแล้วก็ช่วยในเรื่องของผมและเล็บด้วยนะคะแล้วก็มีอะโมนิกกรีนที่ใครที่มีปัญหาเรื่องการขับถ่ายขับถ่ายไม่ออกแบบอื้อท้องผูกแน่นท้องนะคะก็คือต้องตัวนี้จริงๆดีมากๆนะคะลด นะคะสามารถไปอุดหนุนกันได้ที่ ไลน์ แอท เจ เอส แอล ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม ดับเบิลยู นะคะแล้วก็ถ้าใครมีปัญหาในเรื่องของการใช้ผลิตภัณฑ์หรือว่าดูแลผิวอาหารเสริมการออกกำลังกายอย่างเงี้ยก็สามารถนัดคิวกับแอดมินโทรมาปรึกษากับเราได้นะคะเดี๋ยวเราก็จะโทรผ่านช่องทาง ไลน์ แอดนั่นแหละนะคะเพราะว่าเราเป็นคนดูแลลูกค้าอยู่แล้ว เรารักลูกค้ามากนะคะอ่ะมาถึงตัวแรกนะคะที่เราจะแนะนำว่าดีจริงๆคืออันเนี้ยทางร้านแนะนำมาแล้วฉันก็ไปซื้อตามนะคะคือเป็น โลแลน Pixel คือใครจะไปคิดว่ามันจะดีแกคือแบบจริงๆนะฉันชอบแบบจะดีจริงหรอก็เลยแบบโอเคมันถูกด้วยแล้ว <laughs> เป็นคนชอบของถูกแล้วดีอันนี้คือดีจริงนะคะเป็นแชมพูแบบสีม่วงแล้วก็ไม่ได้เป็นแบบ เหมือนคลิปก่อนหน้านี้ที่เราเล่าให้ฟังว่าอันนั้นนะมันเป็นแว็กใช่ไหมมันก็จะแบบด่างกับผมได้แต่อันนี้คือเป็นแชมพูนะคะก็คือไม่ด่างแล้วก็ดีมากๆเลยมีหลายสีให้เลือกนะคะใน Shopee มีแล้วก็ในร้านทั่วไปมีก็ลองไปดูกันได้นะคะสำหรับเราเอาสี pink มานะคะกับสีม่วงมานะคะก็คือเวลาเราสระเนี่ยเราจะผสมสองอันนะคะเพราะว่าให้สีผมมันประมาณนี้ทุกคนเห็นไหมมันก็จะได้ประมาณนี้นะคะหรือว่าถ้าวันไหนแบบว่าเฮ้ยฉันอยากแบบชมพูจ๋าๆออกแดงๆหน่อยก็จะใช้อันนี้วันไหนอยากม่วงก็จะใช้อันนี้เออประมาณนี้นะคะแล้วก็ แนะนำว่าใส่ถุงมือในการสระเนาะแล้วก็ทิ้งไว้ประมาณ สิบถึงยี่สิบ นาทีนะคะ แล้วค่อยล้างออกนะคะ แต่แชมพูเนี่ยเราก็มีลงแชมพูปกติแชมพูที่แบบว่าถนอมสีผมปกติที่มันไม่มีพวก เอส แอล เอส อะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่าแชมพูที่มันมายกับผมอยู่แล้ว แล้วก็ลงตัวนี้ต่อนะคะ ต่อมานะคะ เป็นตัวที่ทรีทเมนต์กันบ้าง อันนี้ดีมาก ตอนแรกอะเราเฮ้ยทำไมไม่มีขายในไทยเลย อ๋อ สรุปเขามีขายที่วัตสันนะคะ แต่อันนี้เราสั่งมาจากใน Shopee เขาเรียกว่าอะไรนะ เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าออกเสียงถูกไหม คือมิสซองแซนนะคะ มีหลายสูตรมากแต่จะแนะนำนะคะทรีทเมนต์ตัวที่ดีนะคะ ก็คือ สอง สูตรนี้นะคะ ตัวนี้เป็นสูตรอ่า aging care นะคะ ก็คือดูแลในเรื่องของหนังศีรษะรากผมให้มันแข็งแรงนะคะ คือดีมากแล้วก็หอมเป็นกลิ่นราสเบอร์รี่นะคะ อันนี้เราจะใช้ผสมกับอันนี้ คือเราใช้แชมพูเสร็จใช่ไหมนะคะ แล้วเราก็อย่าล้างจนเกลี้ยงนะ เออ ล้างแค่แบบฟองออกนะคะ แล้วก็ให้สีมันอยู่นิดนึง คือเราพยายามถนอมสีไง ถ้าเราใช้น้ำล้างเยอะล้างจนหมดไปอ่อพวกเม็ดสีมันอาจจะไม่เกาะผมนะคะ ก็ต้องเหลือนิดนึง งงไหมใช้ sense ของตัวเองแล้วกันนะคะ แต่ว่าต้องล้างฟองให้มันเกลี้ยงนะเดี๋ยวมันคันนะคะ ในเรื่องของการหมักทรีทเมนต์แล้วก็ก็ใช้เป็น สอง ตัวนี้นะคะ เรารู้สึกว่าดีมาก แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งเป็นยี่ห้อของเอออะไร something อันนี้จะเป็นสูตรนะคะ ที่เป็นทรีทเมนต์ถนอมสีผม อันนั้นก็ดีเหมือนกันนะคะ แต่ถ้าแบบ love จริงๆก็จะเป็น สอง ตัวนี้เนาะ อันนี้เป็น Damage Care นะคะ ดีมากดีเหมือนกันเลย เราใช้ สอง ตัวนี้ผสมแล้วก็หมักไว้บนหัว จากนั้นนะคะเราก็จะอบไอน้ำนะคะ ประมาณ สิบถึงยี่สิบ นาทีนะคะทำที่บ้าน พอเราอบไอน้ำเสร็จเรียบร้อยนะคะ ทุกคนเราจะยังไม่ล้างผมนะคะ พอถึงในห้องน้ำนะคะ เราก็คือจะลงตัวครีมนวดเพื่อปิดเกล็ดผมนะคะ อีกหนึ่งรอบนะคะ ตัวที่เราชอบก็คือของ L'Oreal ตัวนี้นะคะ เป็นน่าจะเป็นสูตรใหม่เนาะเราเคยรีวิวที่มันมีสีแดง สีม่วง สีทอง อันนั้นก็ดีเหมือนกัน แต่ว่าตัวนี้ที่เราได้มาใหม่ก็คือค่อนข้างที่จะดีนะคะ ลงอันนี้อีกให้มันทั่วเส้นผมแล้วค่อยล้างน้ำออกล้างแบบล้างออกจนเกลี้ยงหนังศีรษะ อย่าลืมว่าครีมนวดเนี่ยสามารถที่จะทำให้หนังศีรษะของเราคัน หรือว่าเป็นสาเหตุของผมร่วงได้นะคะสำหรับคนที่แพ้เนาะแต่ส่วนใหญ่มันก็จะระคายเคืองง่ายก็แนะนำว่าล้างเน้นหนังศีรษะนะคะ แล้วก็พวกแบบกลางผมปลายผมเนี่ยให้มันมี texture ของตัวครีมนวดแล้วก็ทรีทเมนต์เนี่ยเคลือบไว้อยู่ก็จะดีมากๆ อย่าล้างจนหมดนะคะ ไม่งั้นมันก็จะไม่เคลือบผมไงพอทีนี้เราล้างเสร็จเรียบร้อยนะคะซับผมให้หมาดตามวิดีโอก่อนหน้านี้ ถ้าใครดูวิดีโอทั้ง หนึ่ง แล้วก็ สอง คลิปอันนี้มา ก็จะได้แบบทั้งเคล็ดลับในเรื่องของการดูแลเส้นผมให้ถูกวิธีเนาะพอเราล้างปุ๊บเราก็จะซับผมให้หมาดนะคะ จากนั้นนะคะเราจะลงเป็นตัว oil บำรุงผมนะคะ อ่า ตัวนี้เออ อันนี้ดีเหมือนกัน อันนี้จะ oil หนักเลยอย่างที่เรารีวิว แล้วก็ช่วงนี้นะคะ เราเป็นคนที่ต้องจัดลอนผมมิดอองแซนเนาะ ก็คือตัวนี้นะคะเป็นสูตร styling เขามีหลายสูตรเลยนะคะ แต่สูตรนี้เราเราซื้อมาใช้ตั้งนาน เราเพิ่งรู้ว่ามันคือ styling ค่ะ พอเราไปอ่านข้อมูลนะคะมา ก่อนหน้านี้ฉันก็นึกว่า เฮ้ยบำรุงผมทั่วไป โอ้ ฉันโง่เองอันนี้นะคะ คือก่อนจะซื้อนะคะ ทุกคนแนะนำว่าให้อ่านด้วยว่ามันคือสูตรอะไรนะคะ เราใช้ให้ตรงตามสูตรมันจะปังมากๆเลยเนาะ บางวันเราก็จะใช้เป็นตัวเนี้ยสีขาว บางวันเราก็ใช้ตัวนี้ แต่ตัวเนี้ยมันจะลื่นกว่า แต่ตัวสีขาวมันจะเป็นแบบน้ำมันเลย ถ้าใส่เยอะคนที่แบบผมมันผมก็จะลีบแป้ไปเลยนะคะ อันนี้จะลื่นกว่านะคะ ใส่อันนี้เสร็จเราต้องการจับลอนให้มันแบบอยู่ทั้งวัน ลอนยังมีความลอนอยู่นะคะ เราแนะนำว่าเป็นตัวนี้ค่ะทุกคน อันเนี้ยเราไปอ่านข้อมูลรีวิวมาเรียบร้อยแล้ว มันคือเห็นเลขสองตรงนี้ไหมนะคะ เลขสองอันนี้คือมันเป็นสูตรแบบจับลอนค่ะสำหรับทำลอนนะคะ อันนี้ดีมาก ดีแบบดีจริงๆ ควรมีสำหรับคนที่ทำลอนนะ เราใส่ให้ทั่วผมก่อนนะคะ ไม่ต้องใส่เยอะมากนะ ถ้าใส่เยอะมากมันอาจจะเหนียว แล้วก็ผมของเราอาจจะเป็นก้อน ไม่เป็นวอลลุ่มอ่ะ มันจะไม่สวย กะปริมาณแล้วก็สังเกตดูก่อนนะคะ สามารถใส่ได้ตอนที่หลังเป่าผม เข้าใจไหมปล่อยเป่าผมให้มันหมาดๆแล้วก็ค่อยใส่กลุ่มพวกนี้นะคะ จากนั้นนะคะ เราไปซื้อไดสันมา จะบอกว่าไดสันดีมากแก คือแบบตอนแรกที่เราไม่กล้าซื้อเพราะว่าไม่มีตังค์แพงจริงๆ คือไดอะไรแม่งตั้งหมื่นกว่าบาทใช่ปะ แต่ตอนนั้นนะมันมีแค่ตัวไดไดผมแล้วก็ลอนผมเราก็แบบเออยังไม่ว้าวมากทีนี้ พอไปเห็นคอลเลคชันใหม่ของเขาคือสีเนี้ยแล้วมันสวยเห็นคนรีวิวใน Twitter แล้วแบบไม่ไหวแล้วฉันอยากได้ก็เลยโอเคไปไปดูที่เซ็นทรัลเวิลด์แต่ว่าของไม่มีก็เลยต้องสั่งออนไลน์มานะคะ อันนี้ได้มาในราคา หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทนะคะ มี อันนี้สามารถไดผมได้ด้วย ไดหวีได้ด้วย มีหัวอุปกรณ์หลายอัน มีลอนผมสองขนาด หรือว่าจะซื้อแยกมาก็ได้นะคะ จะบอกว่าตั้งแต่ใช้ไดสันประมาณสามรอบนะคะ คือหลงรักเลยอะดีแบบดีจริงๆ เพราะว่าคือลอนอยู่นานมาก แล้วก็ทำง่ายมากนะคะ แล้วก็เป่าผมได้เร็วขึ้น จากปกติอะเราจะขี้เกียจสระผมมากเลยแบบ คืออุปกรณ์ที่เรารีวิวถูกและดีอะก่อนก่อนก่อนหน้านี้เออมันก็ดีจริงๆในในในแบบราคานั้นน่ะ แต่พอเรามาดูเออ มันเลิศจริงๆ แต่เขาบอกว่าตัวไดสันอันเนี้ยมันค่อนข้างที่จะเหมาะสำหรับการจัดแต่งทรงผม แต่ว่าถ้าใครผมหนาแล้วต้องการที่จะแบบไดซื้อมาเพื่อไดผมให้แห้งเนี่ยก็จะเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่เป็นแบบไดจริงๆ อันนั้นจะมอเตอร์แรงกว่านะคะ แต่อันนี้ก็สามารถไดได้เหมือนกันนะคะ เราไดผมก็ประมาณสิบกว่านาทีก็ผมก็จะหมาดนะคะ ผมยาวขนาดนี้ตัวลอนอันนี้ใช้เวลาในการทำประมาณถ้าแบบพิถีพิถันเลยนะ แล้วผมยังเปียกอ่าสามสิบนาทีโดยประมาณนะคะ แต่ว่าถ้าใครชำนาญก็จะประมาณสิบกว่านาทีก็เสร็จสรรพพูดง่ายๆเลยนะคะ เราได้ไดสันมาเนี่ยทำให้ทำผมในการเป่าผมของเราเนี่ยเร็วขึ้นนะคะ แล้วก็สะดวกสบายมาก แต่ข้อเสียคือการพกพา มันค่อนข้างที่จะใหญ่นิดนึงเนาะ แต่น้ำหนักก็ไม่ได้หนักมากนะทุกคน แล้วเขาก็มีกระเป๋าพกพานะคะ มาด้วยนะจ๊ะ ตรงเนี้ยมันไม่ใช่แกนร้อนนะทุกคน มันคือใช้เป็นการลมสำหรับใครที่อยากจะให้รีวิวในเรื่องของการทำลอนผมเดี๋ยวเดี๋ยวเราแบบทำคลิปออกมาอีกหนึ่งรอบนะคะ คอมเมนต์มาบอกกันได้นะสำหรับใครที่อยากรู้ แต่ว่าถ้าไม่อยากรู้ก็จะไม่ทำออกมา หรือควรทำเลย เออเดี๋ยวทำเลยแล้วกัน แล้วก็รอดูกันได้นะคะในเรื่องของการลอนผมดีมาก love มากรักมากนะคะ มันไม่ร้อน คือถ้าสมมติเราใช้เป็นแกนร้อนอันนั้นอะเออคอฉันหายหรือยัง อุ้ยหายแล้ว คือฉันโดนอีแกนอะดาดคอค่ะ ข้อเสียถูกและดีมันก็จะเป็นอย่างนั้นแหละนะคะ อันนี้นวัตกรรมของเขาก็ปังครบนะคะ โอเคสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็มีทริคอีกอย่างหนึ่งฝากก่อนก่อนที่จะไป เวลาเราไปต่อผมคือสังเกตว่าเป็นผมแท้ผมผมจริงหรือเปล่าผสมใหม่หรือเปล่านะคะ อาจจะสังเกตยากนิดนึงเนาะเราแนะนำว่าให้ไปแอบจับผมเขาก่อน ก่อนที่เราจะเลือกช่อมา ให้ไปดูปลายผมของเขาก่อนว่ามันแตกไหม แล้วเขาเล็มผมไหม เพราะว่าเราได้ผมค่อนข้างที่จะไม่ได้สุขภาพดีขนาดนั้นอะมา แล้วเรารู้สึกเฟลนิดนึงกับราคาหมื่นกว่าบาทนิดนึงนะลูดไปดูว่าเฮ้ย ผมมันหยาบ มันแข็ง มันกระด้างยังไงบ้างนะคะ จะบอกว่าก่อนหน้านี้ทั้งกระด้างแล้วก็หยาบด้วย ก็อย่างที่เราบอกอะไม่รู้ว่าหยาบตั้งแต่ต้นทางหรือหยาบตอนที่เราเอาไปลงสีทำเส้นผม อืม แต่ทีนี้ก็ดีขึ้นเยอะนะคะ เห็นไหมดีขึ้นเยอะ เพราะว่าเราอบไอ้น้ำนะคะ ดีขึ้นเยอะจริงๆเนาะ เลือก ให้ดีที่สุดนะคะ จะได้ไม่ปวดหัวเนาะ แต่ว่ามันก็มีวิธีการแก้ก็เอามาอบไอ้น้ำนั่นแหละสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ Subscribe กันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ